ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชน ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่าง ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเพิ่มพูน กัลยาณมิตรพวงพิกุลจันทวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายปัจจัยสี่ โดยมีกัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรทีน่า ปทุมมี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนคณะประธานก็ได้น้อมถวายไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนได้สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมร่วมกัน เมื่อถึงเวลาสว่าง คณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมใจกันประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายแคนซัส โดยมีกัลยาณมิตรเควิน หัสศรีระหา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทั้งยังได้น้อมนำผ้าป่าถวายบริเวณศูนย์กลางพิธี ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตร ดอกเตอร์จุฑามาศ สุขบันเทิง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้ท่านประธานนำกล่าวและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันรับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์สุขเกษม ธรรมเขโมค่ะ